แล้วในอีกมุมนึงเนี่ยที่ตอนนี้รัสเซียขาดแคลนอาวุธ ตัวเองขาดแคลนก็จริง แต่ตัวเองก็ยังไปจัดการซ้อมรบเพื่อดูเหมือนไม่ฉลาดนะจัดการซ้อมรบกับประเทศเผด็จการประเทศจีน อินเดียอะไรก็ตามเนี่ยร่วมกันเพื่อจัดซ้อมรบแล้วก็มีการยิงนู่นนี่นั่นยิงขีปนาวุธสิ้นเปลืองมาก แต่ก็เข้าใจในมุมนึงมันสิ้นเปลืองใช่แต่ในมุมนึงเขาก็อยากขายอาวุธอะอย่างที่แบบก่อนหน้านั้นไม่นานนี้เนี่ยรัสเซียประกาศขายอาวุธที่รัสเซียบอกว่าเอออาวุธเราเนี่ยโม้ว่าอาวุธเราเนี่ยทันสมัยกว่าคนอื่นทันสมัยกว่าคู่แข่งเนี่ยสิบปีแล้วก็อาวุธเขาเนี่ยเคยลงสนามเนี่ยหนึ่งครั้งอย่างน้อยเป็นหนึ่งครั้งเคยลงสงครามอะไรก็ตามเป็นการโฆษณาของรัสเซีย ซึ่งก็ยากอ่ะคือถามว่าโฆษณาแค่นี้ควรจะซื้อได้หรือเปล่ามันยากเพราะว่าคนเขาก็ดูจากสงครามยูเครนรัสเซียเนี่ย คุณก็ยังสู้เขาไม่ได้แล้วไหนละอาวุธทันสมัยคุณไม่เห็นคุณเอายูเครนอยู่เลยแค่ไฮมาสตัวนี้มันมีมานานแล้วสหรัฐผลิตมานานแล้วทำไมรัสเซียแก้เกมไม่ได้เลย เอส สามร้อย ทำไมไม่เห็นปกป้องฐานทัพอากาศได้ เอส สามร้อย ของคุณมันดีจริงหรือเปล่าหรือว่าเออผมก็แอบคิดนะเรื่องแบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์อ่ะไม่แน่นะที่แบบ เอส สามร้อย ไม่ทำงานอาจจะเพราะสหรัฐสกัดหรือเปล่า ปิดกั้นการทำงานหรือเปล่าอันนี้คืออีกมุมนึงนะแต่คือก็อาจจะไม่ใช่อาจจะของเขาอ่อนแออยู่แล้วของเขาไม่ดีอยู่แล้วก็ได้หรือไม่ก็ไฮมาสดีกว่าสหรัฐไม่ได้สกัดอะไร มันก็เป็นได้หมดหรือว่าตัวไฮมาสจริงๆมันมีตัวสกัด อันนี้ก็ไม่รู้นะว่าเขาใช้วิธีอะไรทำให้รัสเซียเสียเปรียบได้ขนาดนี้ส่วนในอีกด้านหนึ่งที่แบบเป็นความร้ายของรัสเซียร้ายอีกด้านก็คือเรื่องของรัสเซียไปตั้งฐานทัพไปตั้งกองทัพที่โรงงานไฟฟ้าที่เป็นโรงงานนิวเคลียร์ใช้นิวเคลียร์ผลิตไฟฟ้านั่นแหละตรงนั้นเนี่ยมันเป็นพื้นที่อันตรายมากเหมือนว่ารัสเซียน่าจะทางตันก็เลยไปใช้โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ตรงนั้นเนี่ยเป็นโล่กำบังซึ่งการที่เราไปตั้งทหารที่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์มันเหมือนเอาประชาชนเป็นโล่กำบังเอาคนบริสุทธิ์มาเป็นตัวประกันแบบเดียวกันเดะเพราะว่าโรงไฟฟ้าถ้ามันระเบิดเมื่อไหร่คือคนแถวนั้นเดือดร้อนกันหมดมันระยะคือไกลมากนะและเห็นว่าโรงไฟฟ้านี้ใหญ่มากรัสเซียก็ไปตั้งเพราะรัสเซียรู้ถ้าตั้งตรงนี้เนี่ยยูเครนจะไม่กล้ายิงเพราะถ้ายูเครนยิงไปให้รัสเซียเนี่ยคือโรงไฟฟ้าระเบิดนะนิวเคลียร์สารกัมมันตภาพรังสีอะไรก็ตามตรงนี้จะรั่วไหล ซึ่งอันตรายกับคนแต่รัสเซียไม่สนก็ไปตั้งที่นั่น เจรจาแล้วเจรจาอีกก็ยังไม่ยอมออกนะยังคงอยู่ที่นั่นยูเครนก็ไม่พอใจมากจนมีการติดต่อหน่วยงานที่ก่อนหน้านี้เห็นไหม ไอ เอ อี เอ เนี่ยหน่วยงานของสหประชาชาติเนี่ยก็จะพยายามจะเข้าไปตรวจสอบนั่นแหละก็มีการเข้าไปตรวจสอบแล้วก็ไม่พบการรั่วไหลแต่ก็ต้องระวังแน่นอนมันไม่รั่วไหลเพราะยูเครนไม่ยิงไงยูเครนกลัวไงแต่รัสเซียโกงไงฮะใช้พื้นที่ตรงเนี้ยสู้กับยูเครนแล้วก็ยูเครนจะได้ไม่ต้องยิงเห็นไหมโกงขนาดไหนนั่นคือความร้ายของรัสเซียในมุมหนึ่งนะแล้วก็เช่นเคยฮะพอรัสเซียอ่อนแอลงมากยูเครนลุกคืบได้เยอะรัสเซียก็รับความจริงไม่ได้ก็ไปปล่อยข่าวปลอมอีก อ้างว่าสิ่งที่ยูเครนยิงมาเนี่ยเราสกัดได้หมด เอาอยู่หมดยูเครนตอนนี้อ่อนแอลงมากเดี๋ยวเราจัดการจนอ่อนแออะไรแบบนั้นก็โฆษกคนนั้นแหละที่ชอบประกาศทางแบบเทเลแกรมบ้างทางทีวีบ้างอะไรของเขาที่รัสเซียนะคือไอ้เรื่องนี้เนี่ยจริงๆตอนแรกผมก็หวังว่ายูเครนกับรัสเซียจะเจรจากันแล้วจะจบตั้งแต่ช่วงแรกแบบเดือนมีนาเดือนกุมภาตอนนั้นเนี่ยควรจะเจรจาแล้วจบแต่คือไปไปมาๆเนี่ยผมก็มองว่ายูเครนต้องสู้ให้สุดแล้วล่ะถ้ายูเครนอ่อนแอเมื่อไหร่ไม่สู้เมื่อไหร่โดนยึดแน่นอนมันไม่สนเจรจารัสเซียไม่ได้สนอยู่แล้วรัสเซียอยากให้เจรจาจริงแต่เจรจาแบบยอมฉันให้ฉันยึดให้หมดแค่นั้นรัสเซียไม่ได้ยอมแบบเจรจาแล้วก็แบบเออฉันเอาเหมือนเดิมเอาเหลือแค่พื้นที่เล็กๆกบฏหรือว่าตัวเองจะยอมทั้งหมดเออคืนดินแดนไม่ใช่รัสเซียที่เจรจาคือจะให้ตัวเองได้ ก็คือรัสเซียก็ไม่อยากเสียทหารแหละอยากแบบได้ง่ายๆได้ฟรีๆอ่ะอาจจะจะยึดบ้านอยากจะเอาบ้านคุณมาฟรีๆอ่ะผมเดินไปบอกสายจีนว่าผมขอบ้านคุณอ่ะถ้าคุณจะสู้กับผมไหมคุณไม่สู้ผมก็จะเอาบ้านคุณอยู่ดีเห็นไหมฮะอะไรแบบนี้พร้อมไปไปมาๆผมว่านั่นแหละยูเครนต้องสู้และแน่นอนถ้ายูเครนสู้ยุโรปก็พร้อมช่วยสหรัฐก็พร้อมช่วยเสมออยู่แล้ว คือไอการที่ยุโรปช่วยแบบนี้เนี่ยไม่ใช่ยุโรปช่วยยูเครนเฉยๆนะการที่ยุโรปช่วยยูเครนมันกลายเป็นว่ายุโรปช่วยตัวเองด้วยนะเหตุผลเพราะว่าถ้ายูเครนเนี่ยโดนรัสเซียยึดได้อนาคตยุโรปคือรายต่อไปประเทศที่ติดกับยูเครนก็อย่างเช่นมอลโดวาอย่างเช่นโปแลนด์ประเทศสองประเทศนี้จะเป็นรายแรกๆที่จะโดนมีความเสี่ยงมากมอลโดวาจะโดนแน่ๆแหละโดนก่อนโปแลนด์อาจจะมีความเสี่ยงน้อยกว่าหน่อยเพราะโปแลนด์อยู่ในเนโตแต่คือถ้ารัสเซียขยายผ่านยูเครนได้อำนาจอาจจะมากขึ้น มีพื้นที่มีทรัพยากรมากขึ้นอันตรายมากขึ้นนะถ้ารัสเซียใหญ่ขึ้นอีกเนี่ยยูเครนถือเป็นพื้นที่อุดมสมบูรณ์ทำอะไรได้หลายอย่างมากธุรกิจเยอะ แต่คือเขาก็ไม่ใช่ประเทศร่ำรวยนะแต่ถ้ารัสเซียยึดไปอนาคตลำบาก เพราะฉะนั้นยุโรปจะเป็นรายต่อไปซึ่งยุโรปก็ต้องกลัวอยู่แล้วถ้ายึดยูเครนได้ฉันซวยนะยูเครนก็รู้ยูเครนรู้ข้อนี้ดีเราจะเห็นไหมยูเครนถึงได้กล้าพยายามจะขออาวุธยุโรปช่วยส่งอาวุธมาเราต้องต้องการตอนนี้ต้องการเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ซึ่งบางทีก็ขอเยอะไปแหละแต่คือเห็นไหมยูเครนก็รู้ว่ายุโรปต้องการช่วยยูเครนเพราะยุโรปก็ต้องช่วยตัวเองเช่นกันเพราะเนี่ยคนชั่วมาแล้วไงหรือคุณอยากจะเป็นรายต่อไปอะไรแบบนั้นเพราะตรงนี้ยุโรปช่วยแน่นอนแต่คืออย่างมอลโดวาเนี่ยประเทศมอลโดวาเนี่ยที่ติดกับยูเครนถัดไปเนี่ยก็น่าสงสารนะสถานการณ์คล้ายกับยูเครนเลยคล้ายๆกันเพราะว่ารัสเซียไปสนับสนุนกลุ่มกบฏในนั้นเหมือนกันมอลโดวาทางขวาเนี่ยทางตะวันออกของประเทศที่แบบเส้นยาวลงมาอันนั้นคือกลุ่มกบฏที่รัสเซียเนี่ยเป็นคนหนุนนะรัสเซียเป็นคนสนับสนุนนะพยายามจะยึดดินแดนเขาเหมือนกันเห็นไหมฮะยูเครนก็โดนมอลโดวาก็โดนนี่คือภาพที่หลายๆคนไม่ไม่เคยรู้ในอดีตที่สายจีนเนี่ยไม่เคยรู้ในอดีตเพราะโดนปั่นหัวไงฮะเพราะตอนนั้นรัสเซียแบบคล้ายๆกับจีนคือรัสเซียไม่ได้เพื่อนกับจีนไม่ได้ซี้จีนขนาดนั้นที่สายจีนเข้าข้างรัสเซียในตอนนี้เพราะว่าต่อต้านสหรัฐต่อต้านยุโรปเพื่อให้ยุโรปภาพลักษณ์เสีย แต่คือการที่เขาเข้าข้างรัสเซียก็ไม่ได้ทำให้รัสเซียใหญ่ขึ้นจริงแต่มันจะทำให้ยุโรปแย่ลงทำให้จีนจะได้พังงาดเพราะว่าเอาจริงๆรัสเซียก็เดี๋ยวนี้คือจีนอะแซงรัสเซียหลายอย่างมากเศรษฐกิจก็แซงงบประมาณทางทหารก็แซงเหมือนกันเพราะตรงนี้จีนก็ไม่ได้กังวลมากแล้วก็เผด็จการเหมือนกันอะ ดีลกันง่ายถ้าเผด็จการคือแบบครอบครัวสองครอบครัวคุยกันจบประชาชนช่างหัวมันตรงนี้จะง่ายเผด็จการชอบแบบนี้มากที่แบบเจรจากันง่ายๆจบตกลงผลประโยชน์สองคนตรงนี้เผด็จการจะเป็นแบบนี้แต่คือประชาธิปไตยไม่เหมือนกันนะถ้าเราคุยเจรจาเรื่องแบบซื้อขายกับสหรัฐคือ คนหลายคนต้องมีส่วนเกี่ยวข้องนะรัฐบาลต้องมีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดต้องมานั่งคุยกันจะไม่มีแบบใต้โต๊ะไม่มีมานั่งคุยนู่นลดราคาให้ฉันแล้วฉันจะแบ่งส่วนหนึ่งกลับเข้าไปที่บัญชีของเธอไม่มีนะแต่ถ้าคุณคุยกับประเทศเผด็จการเนี่ยมันจะมีอะไรแบบนี้ซึ่งชอบเนี่ยดูศรีลังกาสิฮะชอบกับจีนเห็นไหมฮะมันต้องมีการทุจริตแน่นอนพอเจรจากับจีนก็จะเป็นแบบนี้แต่ถ้าเจรจากับสหรัฐเห็นไหมที่เขาไม่ทำการค้ากับสหรัฐบางประเทศที่เผด็จการไม่ทำการค้าเพราะว่ามันทุจริตไม่ได้สหรัฐมันโปร่งใสไงฮะสหรัฐทุกอย่างมันต้องเป็นไปตามขั้นตอนแล้วข้อมูลเนี่ยมันต้องเปิดเผยสหรัฐทางรัฐสภาก็จะมีการเปิดเผยข้อมูลอยู่แล้ว พวกนี้โปร่งใสพูดคุยอะไรกับใครก็ยังต้องเปิดนะว่าพูดคุยอะไรกันบ้างนี่คือความแตกต่างของเผด็จการกับโลกประชาธิปไตยสายจีนแต่ก่อนเนี่ยปั่นหัวคนไทยง่ายมากเพราะว่ายุคก่อนเนี่ยข้อมูลมันเข้าไม่ถึงทุกคนจริงๆแล้วค้นหายากอ่ะไม่ใช่ง่ายๆแล้วไม่ใช่ทุกคนจะมีอินเทอร์เน็ตยุคนั้นอาจจะมีอินเทอร์เน็ตแล้วแต่มันเริ่มต้นได้ไม่นานในไทย ไม่ได้ทุกคนที่จะมีอินเทอร์เน็ตไม่ได้ทั่วถึงมากอินเทอร์เน็ตก็ไม่ได้เร็วมาก ทำให้ตอนนั้นหลอกง่ายแล้วเวลาสายจีนหลอกเนี่ยจะไม่หลอกข้างๆนะจะไม่หลอกแบบ เวียดนามนู่นนี่นั่นเพราะข้อมูลพื้นฐานพวกนี้เรารู้อยู่แล้วเขาจะไปหลอกตะวันออกกลางมันไกลไงทำให้เราไม่รู้อะไรความจริงเป็นยังไงแล้วก็ไปเอาไปประติดประต่อเอารูปภาพที่มันอยู่ตรงนั้นจริงๆแล้วก็เอารูปภาพมาแต่งเติมเพิ่มเรื่องใช่มันเป็นรูปจริงใช่แล้วก็ไปปั่นหรือบางรูปเป็นรูปปลอมเป็นรูปที่มาจากสถานที่จริงแต่ไปเขียนปลอมๆอย่างเช่นแบบอิรักเนี่ยก่อนที่สหรัฐจะเข้าไปบุกอิรักหลังที่สหรัฐบุกเห็นไหมมันจะมีภาพแบบตึกสวยๆแล้วก็ตึกพังอะไรแบบนี้แต่คือความจริงมันมีอะไรซับซ้อนมากกว่านั้นเอาแบบอธิบายคร่าวๆก่อนก็คืออิรักไปทำสงครามกับเขาเองแล้วก็โดนเขาตีกลับตีไปตีมาประเทศก็เละเทะอิรักไปบุกคูเวตอะไรแบบนี้สหรัฐก็เลยเข้าไปจัดการอิรักเพราะฉะนั้นการที่ประเทศเขาพังเนี่ยมันเป็นเพราะตัวเขาเองไม่ได้เพราะสหรัฐไปจัดการอะไรไม่อยู่ไปหาเรื่องยึดบ่อน้ำมันบ้าบอเขาจะหลอกแบบไกลๆแล้วก็เอามาประติดประต่อให้คนเชื่อซึ่งหลายคนในยุคนี้เขาไม่เชื่อแล้วถ้าสมมุติเขาจะหลอกคนตะวันออกกลางนะผมจะคาดเดาว่าเขาก็จะหลอกว่าเป็นไทยสมมุตินะเขาหลอกไทยเพราะเขาจะหลอกไกลๆเวลาไปปั่นหัวคนที่แบบตะวันออกกลางคนซีเรียอิรัก เห็นไหมสหรัฐเนี่ยเคยตั้งฐานทัพที่ไทยแล้วก็เอาภาพที่สหรัฐเคยตั้งฐานทัพในไทยเอาไปโยงละเห็นไหมมันมายึดบ่อน้ำมันไทยสหรัฐบุกไทยเพราะมายึดบ่อน้ำมันไทย อะไรแบบนี้ทั้งที่เราเรารู้ดีเราอยู่ประเทศไทยเรารู้ดีประวัติศาสตร์เป็นยังไงสหรัฐมาตั้งฐานทัพที่ไทยเพราะจัดการคอมมิวนิสต์จัดการกับเวียดนามสู้กับที่อื่นแล้วสหรัฐก็สร้างถนนมิตรภาพให้ไทยสร้างให้ด้วยถนนมิตรภาพแข็งแรงมากถือเป็นแบบเทคโนโลยีขั้นสูงณยุคนั้นนะสุดท้ายสหรัฐก็กลับก็ไม่ได้มีอะไรสหรัฐช่วยเราจัดการคอมมิวนิสต์เยอะนะยุคก่อนมันมีช่วงที่คอมมิวนิสต์จีนเนี่ยปลูกฝังให้คนเนี่ยมาจัดการในไทยมาสู้ไทยเพื่อจะยึดไทยนะ ตอนนั้นก็เขาเรียกว่าป่าล้อมเมืองอะไรของเขาเนี่ยคอมมิวนิสต์ที่ไปฝึกที่ปักกิ่งมาแล้วก็มาไทยตั้งใจจะล้อมไทยจะยึดไทยตอนนั้นประชาชนเสียก็มีตำรวจที่เสียชีวิตก็มีเหมือนกันณตอนนั้น ซึ่งก็สหรัฐอยู่เบื้องหลังในการช่วยนะให้ไทยรู้จักวิธีจัดการคอมมิวนิสต์อะไรก็ตาม คือเอาง่ายๆถ้าไม่มีสหรัฐณตอนนั้นก็คงไม่มีกษัตริย์ไทยในวันนี้นะ สหรัฐคอยช่วยเหลือกษัตริย์เพื่อให้กษัตริย์อยู่ต่อได้เพราะถ้ามีกษัตริย์เมื่อไหร่นั่นแปลว่าคอมมิวนิสต์อยู่ไม่ได้ซึ่งตอนตอนนั้นคือสหรัฐกลัวคอมมิวนิสต์มากสุดท้ายนี้เนี่ยถ้าเรามาพูดในมุมของยุโรปหลังจากนี้เป็นต้นไปอาจจะลำบากก็ได้เพราะฤดูหนาวกำลังจะมาถึงแล้วปลายปีเนี่ยก็คือช่วงเป็นของฤดูหนาว ยุโรปก็ ปัญหาเรื่องพลังงานนั่นแหละรัสเซียมีการตัดท่อก๊าซตอนนี้ไม่ให้ท่อก๊าซเนี่ยไหลไปได้อ้างว่ามีการปรับปรุงมีการซ่อมแซมอะไรก็ตามก็ลำบากอาจจะลำบากมากขึ้นแต่จะมากแค่ไหนก็ไม่รู้ไม่ใช่ว่าแบบมากจนแบบใช้ชีวิตไม่ได้ก็ไม่ใช่ เพราะรัฐบาลทุกวันนี้รัฐบาลประเทศยุโรปอย่างเยอรมันเนี่ยเขาก็มีการเตรียมการแล้วว่าเออต้องสำรองไฟฟ้าสำรองกำลังสำรองพลังงานเนี่ยเท่าไหร่แล้วก็ให้ประชาชนประหยัดพลังงาน ใช้วันหนึ่งเท่าไหร่พอก็จะเป็นคำแนะนำเป็นวิธีการของเขานั่นแหละลำบากมากไหมก็ต้องรอดูรอดูถึงเวลาเนี่ยรอดูความจริงอีกทีว่าจะลำบากแค่ไหน แต่ในมุมนึงเยอรมันก็ตอนนี้ก็ถือมีจุดลำบากจุดหนึ่งตรงที่ว่า ล่าสุดเยอรมันก็มีประกาศนะว่าอาวุธเนี่ยไม่พอที่จะส่งให้ยูเครนแล้วเราส่งจนแบบแทบจะหมดคลังที่จะส่งให้แล้วก็ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่ช่วยนะเขาจะช่วยแต่หลังจากนี้อาจจะต้องถึงปีหน้าเพราะว่าตอนนี้เยอรมันก็เจอปัญหาเรื่องพลังงานด้วยว่าช่วงฤดูหนาวเนี่ยจะทำยังไงต่อซึ่งก็จะเป็นที่สายจีนชอบพูดแหละชอบไปบอกว่าเฮ้ยฤดูหนาวเนี่ยยุโรปจบแน่ยุโรปพ่ายแพ้แน่อะไรประมาณนั้นแต่คือยังมีสหรัฐไงฮะไม่ใช่แค่ยุโรปอย่างเดียวสหรัฐก็ช่วยยูเครนอยู่ไม่ใช่ว่ายุโรปจบแล้วสหรัฐเป็นยังไงสหรัฐก็ยังอยู่สหรัฐห่างกับยุโรปไกลมาก เขาอยู่ในดินแดนเขาแล้วสหรัฐไม่ได้ใช้น้ำมันใช้พลังงานจากรัสเซียเป็นส่วนใหญ่เป็นแบบน้อยมากรัสเซียคือแบบนิดเดียวส่วนใหญ่สหรัฐผลิตได้เองแล้วก็นำเข้าจากแคนาดาเป็นส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นสหรัฐแทบไม่กระทบอะไรมากปัญหาเรื่องเงินเฟ้อแค่นั้นแต่ถ้าปัญหาเรื่องพลังงานคงไม่มากขนาดนั้นอาจจะมีนิดนึงเพราะว่าเมื่อยุโรปลำบากก็อาจจะต้องซื้อจากฝั่งสหรัฐด้วยซื้อจากแคนาดาด้วยอะไรก็ตามก็ต้องรอดูต่อไปเยอรมันก็ลำบากเพราะฉะนั้นอาวุธที่เยอรมันจะส่งให้ยูเครนก็อาจจะต้องถึงปีหน้านะก็คือเยอรมันก็มีเตรียมพร้อมที่จะแบบเป็นโรงงานผลิตให้ยูเครนโดยเฉพาะเลยนะเหมือนแบบที่สหรัฐก็มีเหมือนกันที่ให้บริษัทอาวุธสามารถส่งให้ยูเครนโดยตรงได้เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องรอดูความคืบหน้าอีกทีทั้งหมดก็ประมาณนี้วันนี้ผมก็ต้องขอชิ่งไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ